สวัสดีครับ พบกบ <laughs> พบกับนะฮะกับ The INTEND Channel นะครับ ก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันนะครับ บรรยากาศมันไม่ได้อะแต่ feel มันได้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมีผู้โชคร้าย สองท่านนะฮะที่ไปกับเรานะครับ ก็เป็นใครต้องรอดู เรากำลังจะมุ่งหน้ากันไปที่ กาญจนบุรี โอเคก็เพื่อนมาแล้วนะฮะ คนแรกนะครับชื่ออะไรครับ
โมค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเออโทษโทษ ชื่ออะไรนะฮะ
โมค่ะ
โอเคโมครับ แล้วอีกคนหนึ่ง
กระต่ายค่ะ
ชื่ออะไรนะ
กระต่ายค่ะ
โอเคกระต่ายนะครับ ตอนนี้เรา เข้าเซเว่นหาอะไรกินรองท้องกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่กาญจนบุรีนะครับ ใช้ระยะเวลาน่าจะประมาณสัก สามชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โน่นเลยดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ เราเดินทางตั้งแต่กี่โมงอะ แปดโมงใช่ไหม ตอนนี้ สิบโมงครึ่ง รวมแล้วก็สองชั่วโมงครึ่งโอ้เมื่อยหลังมากเลย ก็เรามาที่สุขสมใจนะครับ ชื่ออะไร สุขสมใจใช่ไหม โอเค ตอนที่เรามาก็ยังไม่มี คนมากางนะฮะ นี่ ก็เดี๋ยวจะให้ ดูวิวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมากางเต็นท์กันนะครับ ไป โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ค่อยดูรอบนอกดู มัน มัน prop เยอะครับ ขน ขน prop มาเยอะมาก ก็เดี๋ยว ผมค่อยให้ดูตอนที่ว่า มัน แสงสีอลังการเต็มรูปแบบดีกว่า <laughs> ว่าเต็นท์เราจะเป็นยังไงครับ ก็เดี๋ยว ค่อยมาดูกันตอนเย็นตอนค่ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกก่อน เพราะตอนนี้มันเวลาเที่ยงสิบเก้านาทีนะครับ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอก เพราะว่าจากที่นี่ไปข้างนอกเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณน่าจะสองชั่วโมงแหละ เพื่อที่จะไปในตัวเมืองหรือไปสถานที่ท่องเที่ยวที่อื่นนะ ก็ เดี๋ยวพักเบรกตรงนี้ไว้ก่อน พักเบรกอุบอุบรูปแบบไว้ก่อนว่าเฮ้ยเต็นท์กางออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ไม่อยากจะบอกเลย สวย สวยมากเลย โอเคก็ เดี๋ยวเราไปข้างนอก เดี๋ยวผมจะพาไปที่ไหนบ้างนั้น ไปกันครับผม โอเคครับตอนนี้ ระหว่างทางที่เราจะไป คือเราตอนแรกเราคุยกันไว้ว่าจะไปที่ไหนต่อนะ อุทยานเฉลิมรัตนโกสินทร์โอเค แล้วก็ในระหว่างทางที่ผ่านนี่จะมีข้างหลังเรา สวยมาก ก็เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปนะครับ จริงๆให้กระต่ายเนี่ยถ่ายไปแล้ว แต่ว่า <laughs> โอ้ยขำว่ะ <laughs> กระต่ายถ่ายแล้ว ก็สวยแหละ แต่ว่าเออก็ ให้โมถ่ายก็เดี๋ยว จะถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้ก่อนนะฮะ กับปราสาทแต่ถ้าทุกคนจะมาเนี่ยไม่มั่นใจว่ามันอยู่ตรงไหนของกาญจนบุรี อันนี้คือทางที่ผ่านเข้ามาใช่ปะผมผ่านตรงนู้นมันจะมีทางเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เลยเลี้ยวเข้ามาปั๊บ นี่สวยงามมากครับ ถ้าถ่ายรูปตรงนี้สวยมาก แต่เหมือนกับเป็นน่าจะเป็น สถานปฏิบัติธรรมหรือเปล่าไม่มั่นใจ ตอนนี้เราอยู่ที่เราถึงแล้วนะฮะ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะฮะ แต่ว่า แทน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  เรามาเกอร์ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปนั่งกินลมชมวิวนั่งโง่ๆอยู่ริมสระริมบึงที่กางเต็นท์กันดีกว่านะฮะ ตอนนี้เวลากี่โมง สองโมงครึ่งนะฮะ บ่ายสองครึ่ง เรา กลับเต็นท์ ทุกคน สวยมาก มันสวยมาก พาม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 โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่จุดที่เรากางเต็นท์แล้วนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ วิวสวยมากเลยครับตอนนี้อากาศดีๆนะฮะวันที่ผมมาเนี่ยมีเต็นท์ผมเต็นท์โม แล้วก็ เต็นท์ของใครไม่รู้แหละเข้ามามีสามเต็นท์นะครับวิวมันดีมากครับทุกคนวิวมันแบบวิวมันสวยมากครับ อืมดูดิอืม อืมนะฮะดูฮะ เป็นไงแฟบ โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากำลังจะลงมือ กินหมูกระทะกันนะฮะเรากำลัง ใช้โมเนี่ย <laughs> ก็กำลังก่อเตานะฮะ โมเป็นโอ้ โมเป็นเชฟนะฮะวันนี้ นี่นะครับนี่เต็นท์ ไม่อยากจะโม้อะครับ เต็นท์สวยมากครับ <laughs> ยิ้มไรโม <laughs> เดี๋ยวต้องคอยดูตอนต้องคอยดูช่วงกลางคืนนะครับมันจะแบบ กระพริบวิบวับมากกว่านี้ เหมือนกับศาลพระภูมิอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยว ขอ เอ่อ ทำ ถ่านให้มันติดไฟก่อน <laughs> หมูสุกหรือหมูดิบพรุ่งนี้ถ้าท้องเสียก็ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่กำลังนั่งกินกันดีกว่า
ชิ้น
ตอนนี้ก็เรา ถึงเวลาที่เราจะได้กินกันแล้ว กับการที่ <laughs> เราก่อไฟกันมานานมากนะครับเป็นชั่วโมง
ตั้งแต่ยังไม่มืด
อืมตั้งแต่ยังไม่มืดตอนนี้ก็ยังไม่มืด ว่าไป เอาจริงๆคือจริงๆผมเนี่ยจะมาคนเดียวใช่ป่ะแต่มีโมเนี่ยด้วยเหตุที่เราได้คุยกันแล้วชวนกันถึงเรื่องแบบว่าเอ้ยมาเที่ยวกันไหมอะไรเงี้ยก็เลยชวนโมมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคิดว่าโมเนี่ยเคยไปกางเต็นท์ที่ไหนบ้างแต่สรุปวันนี้พอมากางปุ๊บ
ไม่เคย
ไม่เคย <laughs> เออโมยังไม่เคยกางที่ไหนแต่มันก็รู้สึก
ไม่เคยเลย
fresh ดีที่แบบว่าต่างต่างคนต่างแบบเป็นประสบการณ์ใหม่ทั้งคู่ถ้าใครจะมาที่สุขสมใจนะฮะชุดนี้เนี่ยชุดหมูกระทะเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะสามร้อย
สามร้อย
สามร้อย
สามร้อยกินได้สามน่าจะจริงๆมันกินกี่คนก็ได้อะแต่สามคนน่าจะกำลังพอดี
ไม่พอดีเยอะ
เพราะว่า กุ้งสามชิ้น
อ๋อทุกอย่างให้มาสามชิ้น
ทุกอย่างให้มาสับ
<laughs> ทุกอย่างให้มาสามแต่
ถ้วยสี่
เออถ้วยสี่
ตะเกียบสี่ช้อนสี่น้ำจิ้มสามเหมือนเดิม
เออ ส่วนที่นี่นะครับถ้า ถ้าจะมาเนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้นะครับก็มี Wi-Fi มีห้องน้ำห้องน้ำก็สะอาดนะครับมีห้องน้ำให้มีอ่างล้างมือแยกนะครับอยู่ข้างนอก สามารถเดินไปล้างมือได้แล้วก็มีปลั๊กไฟให้แต่ละซุ้มแต่ละจุดเลย
อืม
ก็ เอามาแค่ปลั๊กแล้วก็มาเสียบ ใช้งานได้เลย
แต่ว่าเตือนเรื่องปลั๊กนิดนึงว่าต้องใช้เป็นแบบ สองขา
อ๋อปลั๊กคือถ้าจะเอา
เพราะว่า วันนี้เตรียมมาใช้ไม่ได้เลย
อ่าปลั๊กต้องห้ามเป็นหัวกลม ต้องห้ามเป็นหัวกลมแล้วก็ต้องห้ามเป็นสามขา ที่มีอะไรนะ สายดินอะค่าหัวต่อคนนะครับที่แบบมาพักเนี่ย จะมารถอะไรก็มาแต่ว่าต่อคนใช่ไหม
ต่อคน
ต่อคนคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อืม
จะมากินมาม่าดิบก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถือว่าประหยัดอยู่
อันนี้คือแผนตอนแรก
แผนตอนแรกกะว่าจะกินมาม่าดิบ
มีข้อหนึ่งสงสัยไม่ได้ทะลึ่งนะ
อืม
ผู้ชายนั่งฉี่ไม่ได้เหรอ
ได้เฮ้ยแต่เขานั่งฉี่นะ
เออใช่ไหม
การนั่งฉี่คือการให้เกียรติผู้หญิง
เออเพราะว่ามันก็ไม่ต้องกระเด็นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่แต่มันแล้วมาแล้วแต่คือ ต้องย้อนไปถึงก่อนเขาเป็นคนชอบทำค่ายใช่ป่ะ
อืม
แล้ว รู้จักพี่คนหนึ่ง เขาบอกว่า ก็คุยอะไรกันนี่แหละคุยกันปกติแต่ ไม่รู้อะไรเพราะว่าวันนั้นแบบนั่งกันเยอะนี่แหละแล้วแบบ ได้ไปเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บแล้วพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าชื่อพี่เก้งนะครับตอนนี้ต้องเอ่ยถึงพี่เก้งแล้วก็ต้องขอบคุณพี่เก้งด้วยนะที่ได้สอนอะไรเยอะมากเลยกับผม ก็พี่เก้งเนี่ยเขาบอกว่าคนเราอะนะถ้าการอยู่ด้วยกันเนี่ยการให้เกียรติกันถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแม้แต่การเรื่องเข้าห้องน้ำก็เหมือนกันผู้ชายเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำถ้าอยู่กับผู้หญิงนะถ้าอยู่คนเดียวไม่เป็นไรจะยืนฉี่มึงจะอะไรแบบนี้ก็ได้
อืม อืม
แต่ถ้าอยู่มีผู้หญิงอยู่ในบ้านนะคืออยู่กับเพศตรงข้ามเนี่ยเราควรจะนั่งฉี่นะครับเป็นการให้เกียรติเพศตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเออการการนั่งฉี่ไม่ผิดครับไม่ต้องไปอายใครว่าผู้ชายนั่งฉี่มันจะดูติ๋มดูอะไรแบบเนี้ยเราก็เอาใจเขามาใส่ใจเราอ่ะคนที่เขาเข้ามาต่อเนี่ยเขาก็จะได้อุ่นใจสบายใจแล้วก็ถูกสุข
อืม
อะไรนะถูกสุข
สุขลักษณะ
เออถูกไม่ใช่ดิ
อ้าว
ถูก
สุขลักษณะ
ก็สุขค่ะ
อะไรนะถูก
สุขอนามัย
สุขเออถูกสุขอนามัยใช่ป่าวะ
โอ้ย
ทำ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับในการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วทำไมโมถึงถาม ว่าผู้ชายนั่งฉี่ไม่ได้
เพราะว่ามี แฟนของแบบพี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าญาติที่มาบ้านน่ะ
อืม
ก็เข้าไปยืนฉี่ในห้องน้ำ
อืม
แล้วบางทีมันก็เลอะ
เรื่องเดียวกัน
หรือบางทีแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาเป็นเด็กผู้ชายอ่ะเขาก็จะถูกสอนมาว่า นั่งฉี่เป็นมันเป็นผู้หญิง
เราต้อง แยกกันก่อนว่าคือการเป็นผู้หญิงกับการเป็นผู้ชายเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยว่าจะเป็นเพศสภาพเพศสภาพมันเป็นแค่เขาเรียกอะไรรูปลักษณ์เหรอมันเป็น แค่กายมันกายหยาบ <laughs> เราจะเข้าธรรมะแล้วแบบว่า มันคนละเรื่องกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่มาบอกว่านั่งฉี่หรือไม่นั่งฉี่แล้วดูเป็นตุ๊ดเป็นติ๋มเป็นแต๋วหรือไม่มันเป็นของผู้หญิงอะไรแบบนี้ไม่ไม่ใช่นะเออแล้วพูดถึงเรื่องที่ว่า อันนี้สงสัยมากเลยผู้ชายเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยโถฉี่มันจะเป็นแบบเวลาเราใช้โถฉี่สาธารณะ ไม่รู้นะเป็นเพราะอะไรแบบ มันต้องเห็นอันแบบนี้ตลอดแบบว่า กินลงปะ
กินได้กินได้
<laughs> ทำไมเราต้องมาเล่าอะไรกันตอนนี้วะ
ได้ได้
เออ ก็คือพอเปิดประเด็นมาแล้วใช่ไหมพอโมเปิดประเด็นมาก็เลยอยากเล่าว่า
อืม
งงมากว่าผู้ชายทำไมต้องแบบว่า ตัวเองเป็นเพศที่แบบเพศสภาพที่แบบว่าฉี่ง่ายอยู่แล้วทุกคน คือ
อืม
แค่รูดซิปลงปุ๊บฉี่แล้วก็รูดไปอะไรแบบเนี้ย แต่คุณแบบ มันควรที่จะเฮ้ยให้มันถูกกิจจลักษณะหรือมัน มันเออเรียบ
เรียบร้อยหน่อย
ให้ให้เกียรติคนอื่นหน่อยที่แบบเขามาจะมาใช้ต่ออะไรเงี้ย คือบางคนเนี่ยที่เจอบ่อยเลยนะคือไม่ไม่กด เออไม่กดแล้วเหลืองอ่ะ
อืม
แล้วแบบว่า อือหือทำไมเราต้องมาอะไรแบบเนี้ย แล้วเป็นคนที่พอแบบ ถ้าเจอแบบเนี้ย เป็นคนที่แบบจะเห็นไม่ได้อ่ะ ก็เลยเดินไปกดอ่ะ เออต้องต้องเดินไปกดก่อนอะไรเงี้ย แล้วถึงจะไป ตัวเองอ่ะจะไม่เข้าต่อ จะไม่ฉี่ที่ตรงนั้นอ่ะเออจะไม่
อืม
อืมอืม
ฉี่อยู่แล้วแต่ตรงนั้นอ่ะ แต่แบบเห็นไม่ได้อ่ะ ก็เลยไปกด เออ บางวันอ่ะ เห็นสสองหลุมอ่ะสองสองโถอ่ะ เออ
อืม
อันนี้คือ
ก็เลยไปกด
โถฉี่ผู้ชายอะเหรอ
ใช่โถฉี่ผู้ชาย เออ เราเห็นไม่ได้อ่ะ ผมเห็นไม่ได้ก็เลยแบบ ต้องไปกดทั้งสองอันอ่ะ แล้วก็ไปฉี่อย่างอื่น ผมคิดว่า เออ ไอไอพูดถึงไอเรื่องเนี้ย การที่ไปกดให้อ่ะ มันก็ถือว่าเป็นจิตอาสาเรื่องหนึ่งนะ เราไปเจออะไรที่มันขัดหูขัดตา เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องรอให้แม่บ้านมาทำ ไม่ต้องรอให้ใครมาทำนะครับ แล้วบางทีอ่ะ นอกจากว่าแบบเห็นเลนน้ำเลนเหลืองอะไรเงี้ย จะมีแบบเป็นเส้นก็มีแบบเป็นขอบอะไรเงี้ย คืองงว่า
อืม
อะไรเนี่ยวะ เออ ไม่เข้าใจอ่ะ แล้วของผู้หญิงมีปะ
มีอันเนี้ยหนักกว่าฉี่ก็คือกินได้ใช่ไหม
ได้กินได้สบายมาก
ประจำเดือน
อร่อยด้วย
ก็คือเคยเข้าห้องน้ำเคยเข้าห้องน้ำไป
<laughs> ประเด็นคือกระต่ายอิ่มแล้วไง
อืมเคยเข้าห้องน้ำไปมันมันไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้กดอ่ะ
เออ
คือมันอยู่ตรงฝารองนั่งอ่ะ
เออ
อืม มันก็นั่งต่อไม่ลง
อืม
อืมก็ต้องไปเอ่อทิชชู่
มาเช็ด
อืม
แอลกอฮอล์เช็ด
อืม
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 มีฉี่หยดไหม
มี
มี
มีด้วยเหรอ
มี
มี
ก็
เดี๋ยวนะผู้หญิงมีฉี่หยด
มีฉี่หยดมีเส้น
อืม
เส้นผม
อืมอ๋ออันนี้ผมไม่เป็นไร
อ๋อใช่ใช่
ยังยังพอเอาไปได้
อภัยไม่ได้
เหรอ
เวลาเราเข้าห้องน้ำอ่ะเราก่อนจะออกอ่ะเราก็ต้องหันไปสำรวจก่อนหรือเปล่า
อืม มันก็ใช่แหละ
อืม กด
อร่อยละมื้อเนี้ยว่าด้วยเรื่องฉี่
เออ กดลงไม่ลงหรืออะไรเราก็ต้อง
อืมจริง ๆ แหละคือก่อนออกเราก็ควรจะ
เขี่ยให้มัน
เช็คก่อนอะ
อืม
ต่อให้คนอื่น คนที่เข้ามาต่อ จะไม่รู้ก็ตามว่า
ว่าใครเข้าต่อ
คนกดเออ เรานึกถึงถ้าเป็นเราอะครับ เวลาแบบเวลา
เออไปเข้าต่อใคร
เออ เรานึกถึงว่าไม่ไอคนข้างหน้าไม่ไม่กดให้อะไม่ทำความสะอาดให้อะไรเงี้ย มันก็เหมือนกันอะเราก็ไม่อยากเข้าใช่ไหมมันเริ่มจากตัวเราเนี่ยครับ เราไม่ต้องรอคนอื่น ถ้ามันแบบว่า เราไม่ช่วยกันนะครับ เราไม่ช่วยกัน เราไม่ เห็นแก่ส่วนรวมอะไรเงี้ยมันก็จะมันไม่น่าอยู่อ่ะเออมันจะทำให้แบบว่า เนี่ยทุกวันนี้ก็เลยยังถามว่าห้องน้ำที่นี่สะอาดไหมห้องน้ำที่นั่นสะอาดไหมจริงๆมันไม่เกี่ยวว่าที่นั่นหรือที่นี่สะอาดแต่ว่า จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับคนใช้คนที่เราไปใช้เนี่ยนะครับยิ่งแบบไม่มีคนเริ่มอ่ะสมมติมันสกปรกใช่ไหมแล้วไม่มีคนเริ่มที่จะเคลียร์ทำความสะอาดมันก็ไม่สะอาดอยู่แล้วอ่ะปล่อยปล่อยไปมั้งอะไรเงี้ยสุดท้ายต่างคนต่างคิดแบบนี้ยิ่งไม่สะอาดมันยิ่งมันก็ยิ่งไม่สะอาดยิ่งไม่สะอาดเรื่อยๆสุดท้ายกลายเป็นว่ามันสกปรกเราสามารถเริ่มจากตัวเราอ่ะเออมันจะสังคมมันจะน่าอยู่ได้อ่ะไปสังคมแล้ว
อืม
วันนี้วิชาอะไร
เออเมื่อกี้หลายวิชามาด้วยว่าด้วยเรื่องฉี่แต่เข้าไปหลายเรื่องมากตอนนี้โอเคหมูกระทะมันใกล้หมดแล้วแต่ก่อนที่จะเลิกเนี่ยเราอยากจะให้แต่ละคนเนี่ยบอกถึงว่าที่เรามาทริปเนี่ยเราได้อะไรบ้าง
มันก็น่าจะได้ประสบการณ์การกางเต็นท์ครั้งแรกว่าเราแบบขาดอะไรยังต้องเออยังต้องปรับปรุงอะไรบ้างเพราะว่าตอนแรกอะอย่างเขาเรียกอะไร
ปรับปรุงอะไร
flysheet หรือ tarp อะไรสักอย่างเนี้ยแหละ
อืม
เออเราก็คิดว่ามันไม่ได้จำเป็นเพราะว่าหน้าร้อนไม่น่าจะมีน้ำค้าง
อืม
เออแต่พอมาถึงแดดร้อนมาก
อืม
แต่จริงๆแล้วมันก็คือกางกันแดดด้วย
ใช่จริงๆมันไว้กางกันแดดด้วยแต่เราอะไม่ได้คิดถึงว่าแบบเออเราจะกางกันแดดเราคิดว่าเรามากางเสร็จแล้วเราจะออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมก็คือประสบการณ์การกางเต็นท์ครั้งแรก
อืม
อืม
เต็นท์ก็จะเป็นสภาพนั้น <laughs> มืดมืด ไม่ได้สว่างเหมือนทั้งเต็นท์นี้
ก็ถือว่ารู้สึกดีนะที่แบบได้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโมที่แบบว่าไปเปิดประสบการณ์ของโมนะครับก็จริงๆ
เออ อืม
อืม
เป็นของผมด้วยที่แบบเป็นครั้งแรกในการกางเต็นท์เองแล้วก็แบบทำอะไรด้วยตัวเองอะไรแบบเนี้ยผมชอบทำถ้าคนทุกคนถ้าทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยจะดูคลิปทุกคลิปของผมเนี่ยผมจะพูดเสมอว่าผมเป็นคนที่ภูมิใจกับการทำอะไรด้วยตัวเองมากแล้วก็
อืม อืม
ดีใจมากที่แบบได้เปิดประสบการณ์
อุ้ย
ของตัวเองนะครับโอเคของโมก็จบไปแล้วนะครับกับต่อไปก็ของกระต่าย
อืม
เราควรจะวางแผนเตรียมตัวให้ พร้อมมากกว่านี้อะไรประมาณ
อื ม
อืม
เนี้ยอืม
อืมอืมใช่ใช่ครับพูดถึงวันนี้เราก็ไม่ได้วางแผนเลย
ใช่
ยิ่ง ยิ่งก่อนหน้านี้ที่เราไปที่เราไปโน่นนี่นั่นอ่ะคือทุกที่ที่เราไป ไม่ได้เตรียมกันหมดเลย อืมเรารู้แค่ว่ารู้แค่ว่าจะมาที่สุขสมใจที่นี่
อืม
แต่คราวนี้มาที่นี่เราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะเต็มหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ศึกษาที่อื่นเลย อืมเพราะฉะนั้นคือการวางแผนเนี่ยเวลาจะไปไหนไปอะไรแบบเนี้ย
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับส่วนของผมก็พูดถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์นะครับผมเป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่เด็กก็จริงแต่แบบว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มันยุ่งยากมากๆเลยครับถ้าเป็นรุ่นตั้งแต่อายุยังน้อยๆที่แบบว่า
อืม น้องแล้วเดี๋ยวน้อง น้องตามพี่มา
วัยทีเนี่ยก็จะประมาณว่าขับทางไกลขนาดไหนก็จะไม่มีผลอะไรเงี้ยแต่อันนี้แบบอายุจะใกล้เข้าเลขสามเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เออมันก็จะแบบว่ามันจะมีผลกับเกี่ยวกับสุขภาพเพราะฉะนั้นการขับมอเตอร์ไซค์ทางไกลเนี่ยรุ่นมอเตอร์ไซค์ประเภทมอเตอร์ไซค์มันมีผลหมดทุกอย่างเลยอ่ะกับสภาพร่างกายเพราะฉะนั้นแบบทริปต่อไปถ้ามาอีกก็คงไม่มามอเตอร์ไซค์แล้ว อืมพูดถึงตอนที่แบบขับมาปกติอะรถมอเตอร์ไซค์ถ้าแซงรถใหญ่อะมันก็จะลมมันจะโกรกอยู่แล้วแล้วมันจะปัดให้เรากระเด็นออกใช่ไหมแต่คราวเนี้ยพอเรามีสัมภาระเยอะๆอะไรเงี้ยเป็นพวกเต็นท์พวกอะไรเงี้ย มันก็จะแบบยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะว่ามันมีสิ่งที่โต้ลม
อืม
อะไรอย่างเนี้ยพอมันเข้ารถบรรทุกปุ๊บรถบรรทุกปัดออกผมเกือบแบบจะลงข้างทางอะไรเงี้ยเออมันก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ใหม่ในทุกๆเรื่องในการที่เกี่ยวกับมอไซค์เลยก็ว่าได้ที่แบบในการขับทางไกลแล้วก็ขนสัมภาระเยอะๆมาเออเมื่อกี้พูดถึงของโม flysheet <laughs> เฮ้ยเอาเหมือนที่เราแบบตกลงกันไว้ <laughs> flysheet นะ flysheet เขาไว้ทำอะไรนะถามโมแล้วโมบอกว่า
ไว้บังแดด
อ่า flysheet เอาไว้บังแดดส่วนอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะที่เอาไว้ปูพื้น
กาวชีส
กาวชีส
อ่ากาวชีตเอาไว้
ก็เอาไว้ปูพื้นไว้รองแบบกันน้ำซึม
อ่า flysheet เอาใหม่งั้น
อืม
flysheet เอาไว้ทำ
ไว้บังแดด
ground sheet เอาไว้ทำ
ไว้ รองพื้น
อ่าแล้วแฮมชีตเอาไว้ทำอะไรครับ
ไว้กินครับ
โอ้ยโบ๊ะปะสุดยอด ครับครับอันนี้คิดกันมาตั้งแต่ตอนกลางวันเออได้แค่นี้พอแล้วสบายใจแล้วหลับนอนหลับแล้วพอ
วันนี้จบแล้วคลิปนี้
เออจบแล้วจบแล้ว เดี๋ยวเออแล้วเรื่องเรื่องที่บอก เดี๋ยวผมเดี๋ยวขอกินก่อน เดี๋ยวผมจะพาทัวร์เต็นท์เดี๋ยวจะรีวิวเต็นท์อีกรอบนึงนะครับกับ
ท้องแน่เลย
แสงสีความอลังการของเต็นท์นะฮะ
ท้องนะ เธอ
โอเคเดี๋ยวผมขอกินก่อนนะฮะ
น้องท้องใช่ไหม
เสียดายตรงที่ว่า ตื่นมาแล้วไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้น โอ้ยเสียดายมาก ตั้งกล้องไว้ตั้งนาน สุดท้าย พอกดอัดเสร็จใช่ปะพระอาทิตย์ขึ้นปั๊บ ก็คือที่นี่เนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นช่วง โมขึ้นตอนพระอาทิตย์ขึ้นเจ็ดโมงเลยปะ
ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเอ้ยเจ็ดโมงกว่า
อ่า เจ็ดโมงกว่า พระอาทิตย์ขึ้นก็ประมาณเจ็ดโมง ประมาณเจ็ดโมงสิบมั้งประมาณเนี้ย เกะกดอัด กดหยุดอัดปุ๊บ พระอาทิตย์ขึ้นปั๊บ <laughs> ก็เดี๋ยว ผมสั่งข้าวไปแล้วแหละ ถ้าที่นี่นะครับก็น่าจะมีน่าจะมีครัวเสาร์อาทิตย์นะครับ แบบหมายถึงว่ามีร้านที่เขา ให้ ตามสั่งตรงนี้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยน่าจะมีสายหรือว่าอาจจะไม่มีก็ได้ แต่ถ้าเจอเนี่ยเขาก็ไปสั่งให้นะครับ แบบเจอพี่ที่เขาดูแลที่นี่ครับ เขาก็จะไปสั่งให้ ก็เป็นอาหารตามสั่งเหมือนกัน ก็เดี๋ยว หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับ หลังจากที่กินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมจะ เก็บของเก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางกลับแล้วนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปทำอะไรอีกนั้น เป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์สำหรับผมอะไรครั้งแรกอีก ก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้โมกับ กระต่ายปิดช่องให้หน่อยนะครับ
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยเพื่อน
<laughs> เอาไงอะ เร็ว หันหลัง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 ปิดช่อง โอ้คือหน้าแบบ หน้าผมนี่แพ้แดดยับเลยนะเมื่อวานทั้งผิวหน้าทั้ง แขนเลยอะ <laughs> โมกับกระต่ายยังไม่ได้ทำยังไม่ได้แต่งหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอ <laughs> กระต่ายมาด้วยสิกระต่ายมาด้วยสองคนอะ โอเคอ่ะพร้อมแล้วอ่ะ เดี๋ยว
โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ The INTEND Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย
โอเค แล้วเจอกันครับผม